ไปหานางแป้นแล้วนะ โชคดี See you again Goodbye ไม่สนใจสำลักก็ไม่สนจ้ะ โชคดีนะจ๊ะ
ป๊าป๊า
ไม่ไม่ไม่
ป๊าป๊าจากนี้อะไร
ไม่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  ไม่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  เหนื่อยไหมว่ายท่าลูกหมาเหนื่อยไหม ฮะเหนื่อยป่ะ เหนื่อยไหมว่ายท่าลูกหมามันเหนื่อยป่ะ มันเหนื่อยกว่าว่ายหมุนแขนฟรีสไตล์อีกนะ ให้หมุนแขนไม่ยอมหมุนเป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยเปล่า ห้ามเข้ามุมนะห้ามเข้ามุมนะ เข้ามุมแล้วไปหานางแป้นเลยนะ ให้ถึงด้วยให้ถึงด้วย ห้ามล้อขอบสระ ยังไงเล้าเหนื่อยไหมเล้า
ป๊าป๊าวันนี้
ไม่ ไม่ถ้าอยากมาก็มาหาเอง
ฉันจะโดนไฟแล้วนะ
เอา ฉลาดด้วย